จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า Noob เฮ้ย ฮันโซ นั่นไงกูได้มาแล้ว เอออย่างนี้ก็ดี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 กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม MortalKombatMobile นะครับ กลับมากันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับแอดก็จะมาสุ่มแพ็คนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมันมีจดหมายเข้ามานะครับ หรือว่ามีอีเวนต์พิเศษเข้ามานะครับสำหรับการสุ่มแพ็คแล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาก่อนแอดนะครับ ก็คงจะได้แพ็คกันหมดแล้วเนาะก็คือมันแจกการ์ดเพชรฟรีเมื่อวานนะครับมันเป็นเหมือนกับ 30 ปีของเกมนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะแล้วสำหรับอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ Relic Hunt หรือว่าอีเวนท์ที่ใช้แลกเชาคานการ์ดเพชรนั่นแหละครับ ไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงรีบมาจังเลยอีเวนต์ตัวนี้ ปกติอีเวนต์ตัวนี้นะครับมันจะเว้นระยะห่างกันเนี่ยประมาณ 3 เดือนนะครับหลังจากที่เรปไทจบลงอ่ะอาจจะเป็นช่วงที่เกมมันครบรอบ 30 ปีนะครับก็เลยอาจจะปล่อยตัวนี้มาเนาะและสำหรับอัปเดต challenge นะครับตัวนี้ที่แอดยังไม่ได้แจ้งอาจจะเป็นเพราะว่าเว็บที่แอดดูประจำนะครับเขายังไม่ได้มีแจ้งออกมานะครับถ้าหากว่าใครนะครับที่ไปดูช่องต่างชาติมาแล้วนะครับจะการคาดการณ์ challenge ที่จะออกมาเนาะเช่นจะเป็น Jason Unstoppable Innox Devora อะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกนั้นอาจจะเป็น challenge ตัวต่อไปนะครับถ้าเกิดมันมานะสำหรับหอคอยนะครับแอดก็พยายามลงให้อยู่นะครับ สำหรับหอยากเนี่ยแอดเพิ่งผ่านด่าน 60 ไปนะครับใช้เวลาเล่น 5 รอบอะเพราะว่าตั้งแต่เล่นหอนี้มานะครับแอดมีเกียร์ uncommon แค่3ใบนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็บวกแค่ 2 เอง ก็คือใส่ไปก็เหมือนไม่ได้ใส่ครับทุกคนแอดก็เลยต้องใช้เกียร์ประจำไอดีเล่นมันก็เลยอาจจะผ่านยากสักหน่อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับอันนี้แอดเห็นมีปัญหาสำหรับหลายคนมากเลย ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีแก้นะครับแอดจะมาสอนแล้วกันเนาะแอดรู้นะครับว่าทุกคนประสบปัญหานี้อยู่นะครับก็คือไอเกียร์พวกนี้มันโดนล็อกไว้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในเกม bug นั่นแหละครับวิธีที่เราจะสามารถเอาไอเกียร์พวกนี้มาใช้ได้นะครับหรือว่าเลือกมาใส่ตัวละครเนี่ยมันมีวิธีแก้ง่ายๆมากเลยนะครับวิธีนั้นนะครับก็ไม่ใช่ที่ไหนหรอกมันก็คือ Faction War นี่แหละครับให้ทุกคนนะครับเลือกมาที่โหมด Survive เลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนคลิกไปที่ไหนก็ได้นะครับเนี่ยโหมดไหนก็ได้แล้วก็เลือกไปที่ Edit Team เนี่ยครับพอเลือกมาเสร็จแล้วอ่ะ ก็ให้เราเลือกมาใส่เลยมันก็นี่นะครับเห็นไหม มันหายปลดล็อกแล้วนะแอดคิดว่าตัวเกมอะครับเขาน่าจะทำสลับกันนะก็คือในโหมดเนี้ยเขาน่าจะทำล็อกไว้นะครับส่วนข้างนอกไม่ล็อกตัวนี้ก็เป็นวิธีแก้พื้นฐานนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกียร์แต่ว่ายังเล่นไม่ได้นะครับงั้นก่อนที่เราจะไปสุ่มแพ็กกันนะครับแอดมีข้อสงสัยอยากจะถามทุกคนนะครับก็คือไอ้ Season Pass ตัวนี้แหละเห็นไหมครับว่า ในหัวข้อตัวนี้นะครับมันให้เวลาเราเล่นแค่ 20 วันใช่ไหมแล้ว quest ทั้งหมดนี้นะครับมันมี 20 quest ก็คือได้เหรียญทั้งหมดนะครับ 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญเนี่ยก็เท่ากับว่า ไอ้ quest ตัวนี้สำหรับสายฟรีเราจะเล่นมาได้ถึงตรงนี้พอดีนะครับไอ้ตรงนี้ขึ้นมามันจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่า quest มันทำ20 quest ไงแล้วก็มันให้เวลาเล่น 20 วันนะครับก็คือ ต่อให้เราทำไอ้ตัวนี้เสร็จไปก่อนเนี่ยมันก็จะไม่รีนะแอดคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับแอดก็เลยสงสัยว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ตัวหลังๆเนี่ย มันจะทำได้ไงนอกจากซะว่าเราต้องใช้แต้มตัวนี้ซื้อแล้วก็ดูดิ คือใช้เยอะชิบหายผ่าน 20 ขั้นก็ต้องใช้ 7,200 เนี่ยโอ้โหแค่การ์ดบิวอัพใบเดียวเนี่ยนะแล้วนี่นะครับก็คือแพ็คที่ลดราคานะครับแน่นอนนะครับสำหรับAssassin Pack นะครับแอดจะไม่สุ่มนะเพราะว่า Faction War รอบที่แล้วนะครับแอดเพิ่งได้ Scarlet ไปนะครับเพราะว่าไอ้แพ็คนี้ก็มีแต่กิตาน่าตัวเดียวนะครับที่ระดับมันยังน้อยอยู่และอีกอย่างเจดนี่ก็เป็นระดับ X แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแอดจะไม่เสี่ยงสุ่มมานะครับเดี๋ยวมันได้เจดขึ้นมานี่แย่เลยนะส่วน Classic Pack นะครับแอดเรงเจดคลาสสิกไว้แล้วก็ Noob Saibot นะครับ เสีย 4,000 เลยเหรอวะแอดคิดไปแล้วนะครับว่าเนี่ยเวลาใกล้ฮาโลวีนอย่างเงี้ยมันต้องหาแพ็คอะไรมาปล่อยตัด soul เราในชัวร์เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องสุ่มมาเยอะเว้ยเพราะเราจะเก็บ soul ไว้สุ่มตอนช่วงฮาโลวีนไงโอเคงั้นเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเปิดมาด้วยแพ็คแรกกันเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าแอดได้ Noob นะครับอยากให้ Noob มันเป็นสักบวก5ก็น่าจะพอแล้วนะครับอ้าวเฮ้ยมีไรเด่นได้ไงวะแต่ก็ถือว่าเสีย150 soul ก็ได้อยู่นะถ้าได้คืนไหนขอดูรายละเอียดก่อนนี้ไม่ได้ดู โอ้เวนมี Gold Challenge ด้วยนี่หว่าชิบหายแล้วงั้น Noob กูไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้สุ่ม tier 1ใช่ไหมลองสุ่ม tier 2ดูสิโอ้แพ็คแรกนะครับจะได้ตัวอะไรหนอ ขอเนี่ยไปฮันโซฮัสชิอ่ะอยากลองโอ้โหนี่ไงฮันโซมึง ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวละครตัวอื่นนะครับมันได้รับการอัปเดตอัปเกรดให้แบบเป็นตัวที่สามารถใช้ท่า Brutality ได้เงี้ยมันค่อยน่าสุ่มหน่อยนะค่อยมาเพิ่มระดับให้พวกเนี้ย เนี่ยจริงๆตอนเนี้ยถ้าเกิดมาสุ่มนี่มันอาจจะยังไม่คุ้มก็ได้นะครับขอฮันโซสักตัวได้ไหมอยากได้สักฮันโซสักตัวหนึ่งอะถ้าเกิดได้นะครับ จะได้ Noob หรือเปล่าขอเจดก็ได้นะมันมีเจดเปล่าวะลืมดูโอ้ Elder God นี่นะครับเกมแม่งแบบคือมันกระตุกมากช่วงเนี้ยโอ้แต่ละตัวไม่น่าสุ่มต่อเนี่ยเอา soul มาผ่านฟรีนะครับนี่แหละเหตุผลนะครับที่แอดไม่อยากสุ่มแพ็คคือมันหลอกแดกนั่นแหละเอาง่ายๆเกมมึงช่วยปรับตรงนี้เถอะนะไงคลาสสิกมาแล้วนะใบแรกแต่ว่าเป็นสกอร์นะครับคือแม่งไม่คุ้มเลยเสีย soul ไป 4,000 กับแลกไอ้เคียนี่ตัวเดียวมันจะคุ้มไหมเนี่ย Noob Saibot อ้าวไม่มีเจดนี่หว่าโอ้โหงั้นไม่คุ้มแล้วเนี่ย โอ้อีก10เลยเหรอวะ ลอง4ดีรอบนี้ 1,000แล้ววะโอ้โหแม่งเปลือง soul ชิบหายงั้นตอนนี้คลาสสิกที่แอดหวังได้ก็มีแค่2ตัวนะครับก็คือเรปไทแล้วก็ Noob เนาะจะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า Noob เฮ้ยฮันโซนั่นไงกูได้มาแล้วอย่างนี้ก็ดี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 ไปเห็นในกลุ่มต่างชาติมานะครับ <coughs> แล้วก็โพสต์ไปในกลุ่มเมื่อวานเนาะที่แอดถามไปว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บฮันโซให้ครบ5ใบเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่า Brutality ได้เลยหรือเปล่า แล้วก็มีคนคอมเมนต์ให้ในกลุ่มพอดีนะครับแอดก็ต้องขอขอบคุณมากเลยเขาบอกว่าจะต้องใช้เกียร์ปิดฉากด้วยในส่วนนี้แอดยังไม่รู้มาก่อนนะครับคือข้อมูลที่แอดไม่ดูมาเนี่ยก็คือเหมือนกับใช้ท่าได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับต้องรอดูไปก่อนเนาะได้ฮันโซครบ5ใบเมื่อไหร่ก็คง ได้เห็นกันนะแต่จริงๆแอดคงไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าแอดมีเกียร์ปิดฉากของสกอร์เปียนแล้วนะครับแพ็คสุดท้ายออกหรือเปล่าเนี่ย10แพ็คเนี่ยเน่าแล้ว10แพ็คโอ้โหให้ฮันโซกูมา1ตัว นั่นไงอย่างน้อยก็ได้ฮันโซมา1ตัวนะครับ นี่ก็ยังดีเนาะนี่นะครับฮันโซไหนมันทำอะไรได้มั่งอ๋อนี่ไงนะครับมันเป็นไอ้นี่บวก1แล้วก็คือต้องมี5ใบเหรอวะแต่5ใบแล้วยังไงอะคือมันจะเพิ่มระดับเป็นอีกระดับนึงเนี่ยโอ้โหชิบหายเอ้ยไอแพ็คนี้ไม่อยากสุ่มเลยวะแต่ขอลองเสี่ยงโชคสักหนึ่งได้ไหมสกาเรตหรือว่าไอ้นี่ก็ได้ไอ้กิตาน่าแต่ไม่เอาเจดนะ ไม่ Assassin เจดมึงห้ามออก มารีน่า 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 เดี๋ยวขอลองดูอีกสักหน่อยนะครับ เผื่อจะได้ฮันโซเนาะลองสุ่มทีละ3นะครับ สูตรสุ่มทีละ3อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเก็บฮันโซได้5ใบเมื่อกี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะแบบเปลี่ยนเป็นฟิล5เลยหรือเปล่า หรือแค่เพิ่มมาแค่1ฟิลเงี้ยวะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ค้างบ่อยมากเลย ช่วยกรุณานะครับ แก้ส่วนนี้ด่วนเลยได้ไหมครับ โอ้โห คือแม่งแพ็กหลอกแดกโซมาก วันนี้วันที่ชิบหายแล้ว นั่นไง แม่งลืมจ่ายค่าห้อง โดนปรับอีกแล้วชิบหาย ถึงเรื่องค่าห้องเลยนะครับ เลยไม่ได้พูดเลยเนาะว่าไอ้แพ็กนี้แม่งจะออกอะไร เหลือ7ใช่ไหม สุ่ม3 งั้นถ้าแอดสุ่มไอ้แพ็กนี้ครบ แอดคงไม่สุ่มแพ็กแล้วนะครับ ใครมา โอ้ เรปไทอย่างนี้ก็แย่สิ ก็ไม่แย่นะ แต่ว่ามันเป็นระดับ9แล้วอะเอาจริงๆแอดไม่อยากสุ่มนะ เพราะว่าถึงแบบเราได้การ์ดระดับ X มาแล้วแม่งรอบหน้าหอคอยมันแจกขึ้นมาเงี้ย มันเสียดายนะแบบเวลาเราได้การ์ดซ้ำนะครับ ไม่เอาเล็บไทยนะ ไม่เอาเล็บไทย นั่นไงคลาสสิกตัวที่2มาแล้ว นูบจ๋าออกมาหน่อยได้ไหม นูบไซบวยอะ นี่ไงคาเคนมาสิรออะไรล่ะ แอสซัสซินเนี่ยจะไม่สุ่มแล้ว เพราะว่าเจดมันได้ระดับ X ไปแล้วนะครับ ขอสักตัวได้ไหม หมดโซโคตรเลยตอนนี้ สโมก มึงมาทุกตัวเลยยกเว้นนูบไซบอท เยี่ยมมากเลย มึงไม่เอาเออร์แม็กมาให้กูด้วยล่ะ ไม่ใช่แม่งเปิดมาเออร์แม็กมาปั๊บนะชิบหายแต่ตัวแจกฟรีมาให้อ่ะ ตัวเสียเงินแม่งไม่ออก นี่มันหลอกใส่มาเปล่าวะ มันแค่เอาชื่อมาใส่อ่ะ นั่นไง เอ้ยเงินแม่ง200ล้านแล้วนี่หว่า สุ่มแพ็กแล้วแม่งได้เงินไวอย่างนี้นี่เอง สุดท้าย นูบ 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 นั่นไงแม่งมาทั้งผัวทั้งเมียเลยชิบหาย ตามสภาพนะครับทุกคน ไอ้แพ็กนี้นะครับแอดจะไม่สุ่มหรอกนะ เพราะว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงอ่ะ แม่งหมดโซ เก็บไปสุ่มตอนช่วงฮาโลวีนดีกว่านะครับ เพราะว่าฮาโลวีนน่ะแอดคิดว่ามันไม่น่าจะลดราคาให้นะครับ น่าจะขายราคา400ถ้วนน่ะ หรือไม่ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ งั้นก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห แม่งผิดหวังมากวันนี้ กะอยากได้นูบสักตัวก็ยังดีนะครับ แม่งไม่ออก แต่อย่างน้อยก็ให้ฮันโซอ่ะ เกมมันฟังคอมเมนต์กูเมื่อวานเนาะ กูบอกอยากสุ่มหาฮันโซ แม่งเสือกให้ฮันโซกูมาตัวหนึ่ง โอเคครับ งั้นสำหรับการสุ่มแพ็กวันนี้นะครับ แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคน